โอเคตัวอย่างที่ 33.7 นะครับ เศรษฐศาสตร์ของกำลังไฟฟ้ากระแสสลับ เศรษฐศาสตร์ของกำลังไฟฟ้ากระแสสลับ โอเค สถานีผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเราต้องการจะส่งพลังงานนะครับ ในอัตรา 20 เมกะวัตต์นี้เป็น ถ้าดูหน่วยมัน เหมือนกับว่ามันจะซ่อนอยู่นะครับจริงแล้ว มันเป็นหน่วยของกำลังนะเป็นหน่วยของกำลังนะครับก็อัตราการส่งพลังงานก็คือกำลังไฟฟ้าเองนะครับ ก็จะได้ P นะครับ เวลาส่ง กำลังแล้ววัดได้ด้วยมิเตอร์นะครับก็เป็น P average นะครับเท่ากับ 20 เมกะวัตต์ นี้นะครับ ส่งไปที่ไหนส่งไปที่เมืองนะครับที่อยู่ห่างออกไป1กิโลเมตรครับ มันก็ต้องใช้สายส่งนะครับสายทองแดงนะ โดยศักย์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับสำหรับเครื่องกำเนิดพลังงานไฟฟ้าเชิงธุรกิจ ก็คือ22กิโลโวลต์นะครับใช้ไฟ22กิโลโวลต์คือตอนผลิตเนี่ย ผลิตออกมาเป็นความต่างศักย์22กิโลโวลต์นะครับ แต่นะครับต้องใช้หม้อแปลงนะครับเพื่อเพิ่มศักย์ไฟฟ้าขาออกนะครับ จะได้ประหยัดพลังงานประหยัด พลังงานที่สูญเสียไปนะครับโดยต้องเพิ่มนะ เพิ่มให้มีศักย์ไฟฟ้านะครับ230กิโลโวลต์ก่อนที่จะส่งออกไปนะครับเพราะฉะนั้นผลิตตอนผลิตเนี่ยนะครับ ผลิตได้22กิโลโวลต์ก็จริงนะครับแต่ตอนส่งจะต้องใช้หม้อแปลงนะครับ แล้วก็เพิ่มศักย์ไฟฟ้าเป็น230กิโลเฮิรตซ์แล้วก็ส่งไปตามสายทองแดงนะครับ เดี๋ยวทำข้อ A ให้ดูนะครับ ถ้าความต้านทานไฟฟ้าของเส้นลวดนะครับก็คือ ในระยะทาง1กิโลเมตรเนี่ยนะครับเส้นลวดมีความต้านทานไฟฟ้า2โอห์มนะครับ และค่าพลังงานไฟฟ้านะครับ ที่ต้องใช้ หมายถึงว่า ค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการส่งพลังงาน อยู่ที่ประมาณ11เซนต์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นหน่วย ค่าไฟนะครับก็คือ unit นั่นเอง1 unit ครับ1 unit เท่ากับนะครับ1กิโลวัตต์ ชั่วโมงครับ ก็เป็นหน่วยของพลังงานนะ ครับ1 ยูนิตก็ 11 เซนนะครับ โจทย์ให้หาอะไร จงประมาณค่าพลังงานไฟฟ้าที่เปลี่ยนไปเป็นพลังงานภายในในเส้นลวดในช่วงเวลา 1 วันครับถามว่า 1 วันเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ครับ ถ้าพลังงานนั้นถูกใช้ไปนะครับ โดย เป็นพลังงานที่สิ้นเปลืองหมายถึงว่าเส้นลวดมันมีความต้านทานนะครับ มันก็กินพลังงานไป สูญเสียไปเท่าไหร่ใน 1 วันเนี่ยนะครับ โอเค เราก็จะต้อง คำนวณนะครับ หากำลังไฟฟ้านะครับ อันดับแรกคำนวณหากำลังไฟฟ้า ที่ส่งผ่านไปในเส้นลวดนะครับ WY นะครับ เท่ากับกระแส ที่ไหลผ่านเส้นลวดนะครับ ก็เป็นกระแสที่วัดได้จากมิเตอร์ เป็น IRMS ยกกำลังสอง คูณกับความต้านทานนะครับ ความต้านทานหามาแล้วโจทย์บอกแล้วก็คือ 2 โอห์มนะครับ 2 โอห์ม ที่เหลือคืออะไร เราต้องหา IRMS ก่อน ว่ามีค่าเท่าไหร่ IRMS หาจากไหนนะครับ ก็ต้องหาจาก พลังงานไฟฟ้าเฉลี่ย AVG AV ก็ได้นะครับ แต่สัญลักษณ์ในหนังสือเขาใช้ AV เฉยๆนะครับ เท่ากับนะครับ IRMS คูณกับ Delta V RMS เราต้องการหา IRMS แล้วก็ย้ายข้างนะครับ IRMS เท่ากับ P average นะครับ ด้วย delta V นะครับ IRMS คราวนี้ เราต้องแทนค่านะครับ เพราะว่า โจทย์บอกมาหมดแล้วนะครับ จะได้ IRMS เท่ากับกำลังไฟฟ้าเฉลี่ยนะครับ ก็คือ 20 เมกะวัตต์นะแล้วก็แทนค่าเข้าไป 20 คูณ 10 ยกกำลัง 6 นะครับ วัตต์ แล้วก็หารด้วยนะครับ เดลต้า VRMS ก็คือศักย์ไฟฟ้าที่ ส่งไปนะครับในสายทองแดงก็คือ 230 กิโลโวลต์ 200 นะครับ 30 กิโลโวลต์ก็คูณ 10 ยกกำลัง 3 นะครับ ก็จะได้ IRMS ออกมานะครับ 87 แอมแปร์ เสร็จแล้วเอาไปแทนในสมการตรงนี้นะครับ ก็จะได้กำลังไฟฟ้าที่ส่งให้กับเส้นลวดนะครับ แล้วก็แทนค่า IRMS เท่ากับ 87 แอมแปร์ที่เราคำนวณมาก่อนหน้านั้นนะครับ 87 แปรยกกำลัง2 R ก็คือ 2 โอห์มนะครับ 2.0 โอห์ม ก็จะได้กำลังที่เส้นลวดนะครับ บริโภคไป คือ 15 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็ดูว่าใน 1 วันเนี่ย เส้นลวดบริโภคพลังงานเท่าไหร่นะครับ ก็เขียนนี้แล้วกันนะ พลังงาน อะไรพลังงานไฟฟ้า ที่ใช้ในการส่งนะครับ E transmission นะครับ ที่ส่งให้เส้นลวดใน 1 วัน ให้เส้นลวดก็คือสายทองแดงนะครับ ในวัน1วัน เป็นกี่ชั่วโมง ก็คือ 24 ชั่วโมงนะครับ เราต้องแปลงหน่วยให้เป็นหน่วยของพลังงานไฟฟ้าก็คือกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นเราหาพลังงานไฟฟ้าที่ส่งให้เส้นลวดนะครับ T ใหญ่ E จะได้เท่ากับนะครับกำลังไฟฟ้าที่เส้นลวดนะครับ PY คูณกับเวลานะครับ เวลา T ก็จะได้กำลังไฟฟ้าคือ 15 นะครับ กิโลวัตต์ แล้วก็เวลาก็คือ 24 ชั่วโมง จะได้พลังงานไฟฟ้าที่เส้นลวดบริโภค หรือเส้นลวดใช้นะครับ ก็คือ 363 นะยูนิต หรือ 363 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้ว ก็ไปคิดค่าไฟนะครับ ไปคิดค่าใช้จ่ายที่เกิดจาก การต้อง ส่งพลังงาน เท่านี้ไปให้เส้นลวดนะครับ จะเป็น ค่าไฟ ก็คิดในอัตรา 11 เซนนะครับ ค่าไฟฟ้านะครับ 11 เซน อันนี้เป็น หน่วยของการหน่วยค่าเงินของ อเมริกานะครับ 11 เซนต่อ 1 ยูนิตหรือ 11 เซนต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ก็เท่ากับ 0. นะครับ 11 ดอลลาร์นะครับ ต่ออะไร ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อยูนิตนั่นเองครับ ใช้ไปกี่ยูนิตก็คือใช้ไป 363 กิโลวัตต์ชั่วโมงใช้ไป 363 ยูนิต ก็จะได้ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่าย ก็จะเท่ากับนะครับ 0.11 ครับ ดอลลาร์ต่อเท่าไหร่ ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง คูณกับใช้ไปเท่าไหร่ 363 นะครับ กิโลวัตต์ชั่วโมง ตรงนี้ก็ตัดกันไปนะครับที่เหลือก็จะเป็น ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายนะครับก็คือประมาณนะ40 ดอลลาร์นะครับใน 1 วัน ก็คือต้องสูญเสียเงิน40 ดอลลาร์ เพื่อที่จะ ใช้ในการส่งนะครับ ให้ ส่งเจ้ากำลังไฟฟ้าเนี่ยให้กับสายทองแดงนะครับให้ค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ สูญเสียไปโอเค Stop record.